ก็จริงๆไม่ได้พิเศษอะไรมากมายค่ะ แค่แบบหาเวลามาเจอกันบ้าง แล้วก็ทานข้าวด้วยกันไม่เขาเป็นคนปฏิบัติ เพราะว่าของพวกนี้เรารู้สึกว่าการที่เขาให้เรามันก็จะเป็นบุญคุณ แต่ถ้าเขาให้เราก็ไม่ว่าเราก็ยินดีรับ ถ้าพูดให้อิจฉาอะไรก็มันก็หวานแหละ
วันนี้วันวาเลนไทน์เราก็ยังมีคู่หวานอีกหนึ่งคู่นะคะ
เออ อืม
นั่นก็คือโบว์ เมลดานะคะ แล้วก็คุณอเล็กนั่นเองเนาะล่าสุดนี้เขาจะมีเซอร์ไพรส์วันวาเลนไทน์อะไรหรือเปล่านะ
อืม เออ
เดี๋ยวไปฟังสัมภาษณ์กันก่อนดีกว่าค่ะ
ก็จริงๆไม่ได้พิเศษอะไรมากมายค่ะ แค่แบบหาเวลามาเจอกันบ้าง แล้วก็ทานข้าวด้วยกันไม่เขาเป็นคนปฏิบัติ เพราะว่าของพวกนี้เรารู้สึกว่าการที่เขาให้เรามันก็จะเป็นบุญคุณ แต่ถ้าเขาให้เราก็ไม่ว่าเราก็ยินดีรับ ถ้าพูดให้อิจฉาอะไรก็มันก็หวานแหละ
แต่ถ้าตอบเหมือนดาราทั่วไปอ่ะ
มันก็เป็นการทานข้าวกันเป็นการพบเจอกันแค่นั้นค่ะพี่
เอาแบบคนธรรมดาดีกว่าหวานขนาดไหน เออ
พูดได้เหรอ
พูดได้เลย
เรามันเป็นผู้น้อยใครๆก็โยนอะไรมาให้เราทั้งนั้นแหละ
แต่เขาคิดว่าเราทำได้นะ
พี่คู่อื่นเขาก็หวานกันอุ้ยเก็ตอันนี้ไม่รู้อันนี้พวกเราก็จะช่วยแบบหาสาวๆให้เฮียเขาว่าชอบแบบนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเพลงก็เป็นแนวน่ารักเหมือนเดิม ให้คนได้โยกๆได้เหมือนเดิม เพราะว่าช่วงนี้ก็ยังเป็นช่วงแบบ ที่ทุกคนกำลัง in love กันแหละ ไม่เชื่อไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ
งมงายมาก
มันตัดตรงไหนได้บ้างวะ
งมงายมาก
งมงายมากไม่เชื่อแต่งมงาย
โบ
ไม่
มาก
แป๊บนึงเดียวโบรอนะ
เชื่อแต่งมงายไง การที่คนเราจะคบใครสักคนนะคะ ทุกคน แอบไปก็คือทุกคนรู้อยู่ดี เปิดตัวไปเถอะ มันยุคสมัยใหม่แล้ว มันไม่จำเป็นต้องแบบว่า หลบซ่อนอะเพราะว่าถ้าคู่เรามันดีจริงๆ ทุกอย่างมันจะส่งเสริมกันไป แต่ถ้าคู่มันไม่ใช่เลิกลากันไปก็ไม่เห็นจะเป็นไร เพราะคนเรามีสิทธิ์เลือกทุกคนค่ะ การเลิกลากันมันเป็นเรื่องปกติ ไม่ใช่ว่าคนนั้นวิผ่านผู้ชายมาเยอะผ่านผู้หญิงมาเยอะ ไม่จ้าเขาต้องได้คนที่ดีที่สุดจ้า มันก็มีผสมกันไปละค่ะ ใช่ มีทั้งสุขทั้งทุกข์ ร่วมมือกันไป เพราะว่าเราอยู่ด้วยกันแล้วมันดูแบบ วุ่นวายมันดูลำบากดูอะไรดีอะไรเงี้ย
ดู
โอ้โห
อืม
เป็นไงล่ะ
น่ารักแต่เขาพูดแล้วนะคะเขาบอกว่าเขาว่าไม่เชื่อเรื่องอาถรรพ์ที่ว่าเอาอาเล็กเนี่ยเป็นพระเอก
อืม
MV เอาจริงๆเรื่องแบบนี้นะคะ แล้วแต่ความชอบแล้วก็ความส่วนตัวของอะไรอ่ะผู้ถือเพลงนี้ว่าอยากใช้ใครมาเล่นเป็นพระเอก
ใช่ เออ
MV
เอาอย่างนี้เอาง่ายๆไหมความรักที่ดีอ่ะ
เออ
มันต้องไม่ปลอมตั้งแต่เริ่มต้นแต่ถ้าคุณปลอมอ่ะคุณปลอมใส่กันอ่ะสุดท้ายมันก็ต้องแยกจากกัน
จริง ใช่ ถูกต้อง
หรือเอาง่ายๆว่าถ้าความรักที่มันลงตัวชอบอะไรคล้ายๆกันไปไหนเฮฮาด้วยกันเออ
เนาะแล้วจริงๆเพลงก่อนหน้าเนี้ยที่โบเมลดาร้องอ่ะ
ชอบมาก
คือเขาตั้งใจร้องให้แฟนเขาเลยด้วยซ้ำจริงแฟนผมน่ารักเนี่ยเขาร้องให้อเล็กเลยแล้วด้วยความ
จริงเหรอแฟนผมนะ อืม
feeling ของเขาเอยอะไรต่างๆคือมันออกมาจากแววตาหมดช่วงนั้น
อืม
puppy love ด้วยไง
ใช่
มันก็เลยแบบออกมาเนาะก็เป็นกำลังใจให้คู่นี้นะคะน่ารักมากๆเลย
ใช่แล้วครับผม